หมายก็ฝนอย่างเดียวนะ เอาแต่ฝนอย่างเดียวนะครับ โอ้จับขนาดครับผม <laughs> ต้องใส่น้ำ ฝนมาซาบปุ๋ยให้พอดี ตกมันหนักหนัก ลำไยกำลังหน่อยหน่อย จับพอดีครับผมวันนี้ ใส่ปุ๋ยแล้วเนาะสองวันที่แล้ว จับพอดี เอ้ามามาตกมาตกมา ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเย็นใจครับผมว้าว มาก็ฝนเนอะไม่ต้องเอาลมมา เอ้าเหมาะครับผมเอ็นะสอบ ฮอนมาหลายวันครึ่งครึ่งสองวันละ มายอกวันนี้เต็มเต็มเลยจัดไปครับผมชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ เย็นเย็นวันนี้